สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิมาพาลื้อมึงไอ้นั่นจ้ะพี่น้องไอ้ หัวไอ้บัวหิมะที่แม่ทิพย์ หน่อเขาแม่จ้ะที่แม่ทิพย์ฝังไว้เนาะจ้ะเนาะสิแม่ทิพย์สิมาลื้อมึงจ้ะ อีกบ่โดนแม่ทิพย์ก็สิได้เอาลงในกระถางแล้วเนาะจ้ะเนาะย้ายเขาลงในกระถางไหมหินก้อนใหญ่ๆพุ่นน่ะ ก็สิลื้อมึงก่อนมื้อนี้ ว่าเขาเป็นจั่งใดเพราะว่า แม่ทิพย์ก็เพิ่งเฮ็ดปีแรกเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ทันได้ฮู้ปานใด เพิ่งเฮ็ดปีแรกก็สิมาลื้อมึงก่อนจ้ะ ก่อนจะเอาเขาไปลง ในกระถางที่เตรียมไว้ สิมามึงนี่จ้าเป็นเพื่อน ขึ้นหน่อแล้วนะ น่ะ ขึ้นหน่อแล้วเห็นไหม เนี่ย ที่เขาฝังไว้ เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ นะ เริ่มออกหน่อแล้ว เป็นบัวหิมะ เนี่ยปีนี้จะได้เยอะเลย ปีนี้ แต่แบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขึ้นหรือเปล่า ต้องดูไปอีกหน่อยหนึ่ง เนี่ย ตัวนี้ก็ นี่ก็เป็นอีกเง่าหนึ่งนะนี่ ขึ้นแล้ว นี่เลย ว้าว เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หัวบัวหิมะ นี่ เงานี้เยอะเลย หน่อเขาดูดิ บัวหิมะ นี่ ขึ้นแล้วจ้า นี่เลย ไอเราก็ ตั้งแต่โน่นเนาะก็คือ ตัดเขาไว้แล้วเรียบร้อยเนี่ย ประมาณนี้ ได้เยอะอยู่ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าไม่เห็นหน่อยังไม่เห็นหน่อ เหลือปลูกนั่นแหละปีนี้ นี่เลย เนี่ยกำลังขึ้นหน่อ ได้ประมาณ30หน่อปีนี้ กินอร่อยเด้อบัวหิมะนี่ และเป็นยาระบายชั้นดีเลยสำหรับแม่ทิพย์นะ หน่อกำลังขึ้น เดี๋ยวก็จะเริ่มเอาใส่ ที่กอกดินไว้ หน่อ เงาเขากำลังขึ้น อึ๊บ ยังสวยเลยกำลังขึ้นเนี่ย หน่อ เอาใส่แล้วก็จะไปไว้ในกรีนเฮาส์ในไอ้นั่น นี่เลยกำลังสวยๆหน่อเขา กำลังขึ้น เลย ดูดินั่นนะ ไอ้ต้นเก่าเขาก็ เริ่มที่จะ เน่า ไป ใหม่ต้นใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนั้น โอ้ย นี่หน่อใหม่เขากำลังขึ้น ขุดขึ้น ปีนี้จะไปปลูกข้างนอก ปลูกในนี้ไม่ได้เพราะว่าในนี้มัน ต้นเขาใหญ่ ต้นเขาใหญ่และเปลืองเนื้อที่มาก ต้องเอาไปปลูกข้างนอกอย่างเดียวปีนี้ ปลูกข้างในไม่ได้เลย นี่ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ยังใหญ่เลย ที่นั่นเงาเขา โอ้โห ดูนะ เต็มเลย กำลังขึ้น หน่อบัวหิมะ ต้องไปไว้ข้างนอกอย่างเดียวเลยปีนี้ กำลังขึ้นกำลังขึ้น เช็คหน่อเขา ว่าขึ้นไหม ตัวนี้ยังไม่เห็นเลย ต้นนี้ก็ประมาณ นี่หน่อ ได้เยอะอยู่นะสองหลุมนี่ประมาณ สองต้นนี่ประมาณ30หน่อ ที่นับไว้นะ กำลังขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวก็จะเอาใส่ ไอ้นั่น ใส่ กระถาง นี่เลยนี่ สวย กำลังขึ้น ไอ้อย่างนี้ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไหม เนี่ย ฝั่งนี้เน่าแล้วเนี่ยฝั่งนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นไหม ยังมีอีก ตัวนี้เน่า ตัวนี้เน่าเลยเนี่ย เนี่ยขึ้นละ ตัวนี้ก็ขึ้นแล้ว ยาวด้วย อีกหนึ่ง หนึ่ง เยอะเลย นี่กำลังขึ้น เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆกันจ้า นี่จะเป็นเพื่อน ขุดขึ้นมาหมดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้ ออกหน่อแล้วจ้า ออกหน่อแล้ว ทีนี้แม่ทิพย์จะเอามาลงใส่ กระถาง เสียลงใส่กระถางจ้ะ นี่ต้นเก่าเขาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็จะตายไป ต้นเก่าเขาเนี่ย หน่อใหม่ก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย หน่อใหม่เขา ถ้า ตัวใดที่แม่ทิพย์บ่ได้แยกเขาเนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่แรกมึงพี่น้องพุ่นนะ หน่อเขาขึ้น แต่ว่าแม่ทิพย์ก็สิเอาลงไปจั่งซี้ล่ะ สิบ่แยกดอก เพราะว่ามันเยอะแล้วนะ ก็นี่มันก็หลายหน่อเลยจ้ะ 20-30 หน่อแล้วมึงเนี่ยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย นี่หน่อบัวหิมะนะจ๊ะ ก็จังว่าแม่ทิพย์สิ นี่เห็นบ่เขากำลังขึ้นหน่อ แม่ทิพย์สิเอาใส่กระถาง แล้วก็ กระถางน้อยที่แม่ทิพย์กอกไว้นั่น บ่ได้พี่น้อง เพราะมันน้อยเกินไป แม่ทิพย์ต้องเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่กว่านี้จ้ะ เนี่ย มึงเนี่ยจ้ะ นี่แม่ทิพย์ก็บ่ได้ตัดเขาแต่แรกเนาะจ้ะ มึงเนี่ย พู้นนะ ตัวนี้เนี่ย คันแยกออกก็ได้หลายกระถางคือกันจ้ะ แต่ว่าแม่ทิพย์คือสิบ่แยกดอก แม่ทิพย์ก็สิเอาลงสิเลยแหละ เพราะว่าอยู่นี่มันก็หลายแล้วนะ เยอะแล้วว่าซั่นเถาะ ปีหน้าแม่ทิพย์แฮ่งสิมีหลายกว่าเก่าพี่น้องนี่ ปีนี้แม่ทิพย์มีส่ำนี้ ปีหน้าแม่ทิพย์มีหลายกว่าเก่า เนี่ย จั่งซี้ เต็มเลยมึงเนี่ยจ้ะ นี่เป็นต้นเขาไง เป็นต้นละ บัดทีนี้ช่วง ช่วงเนี่ยแม่ทิพย์ตัดเขาออกเนาะ นี่ช่วงนี้แม่ทิพย์บ่ได้ตัดไง มันก็เลยเป็นจั่งซี้จ้ะ นี่ พุ้นนะ เต็มเลย วันนี้ก็สิไปเฮ็ดก่อนพี่น้อง เฮ็ดก่อนเนี่ย มันได้เอาเขาขึ้นมาแล้วก็สิเฮ็ดก่อน แล้วก็สิเอาใส่ในกล่องผักไว้แม่จ้ะ กล่องผักข้างในไว้ เนี่ย ไปเฮ็ดก่อต่อก่อนจ้ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย